สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคลิปวิดีโอ คำอ่านศิลาจารึกหลักที่ 1 ด้านที่ 2 นะคะ วันนี้เรามาต่อกันจากคลิปแรกนะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถไปดูเพิ่มเติมได้นะคะ ในหนังสือวรรณคดีและวรรณกรรมของอจท.นะคะ เรายังอยู่กันที่หน้า 41 นะคะ ซึ่งจะเริ่มคำอ่านศิลาจารึกด้านที่ 2 นะคะ ซึ่งในด้านที่ 2 เนี้ยเริ่มต้นที่ เกี่ยวกับภูมิประเทศนะคะ ยินเรียกเมื่อถามสวนความแก่มันด้วยซื่อ อันนี้ก็คือ ข้อความนะคะใน ที่ครูอ่านไปแล้วในด้านที่ 1 นะคะ ซึ่งยาวมาจนถึงในด้านที่ 2 ซึ่งเป็นเรื่องของกฎหมาย ทีนี้เนี่ยในด้านที่ 2 เนี่ยนะคะ เราจะเริ่มสาระสำคัญนะคะ ที่เกี่ยวกับทางด้านของภูมิประเทศในสมัยสุโขทัยนั่นเองนะคะ พร้อมหรือยังคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมก็เอาหนังสือขึ้นมาแล้วก็อ่านพร้อมกันไปด้วยนะคะ ที่แน่ๆก็คือครูอยากให้นักเรียนได้ รู้จัก นะคะ รู้จักจดบันทึกคำศัพท์ต่างๆไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยให้นักเรียนได้ จำนะคะ ได้จำข้อความที่ครูอ่านไปนะคะ ทีนี้เริ่มเลยแล้วกันนะคะ ไพร่ฟ้าในเมืองสุโขทัยนี้จึงชื่นชม นะคะ สร้างหมาก ป่าหมากป่าพลูทั่วเมืองนี้ทุกแห่ง ป่าพร้าวก็หลายในเมืองนี้ ป่าลางก็หลายในเมืองนี้ หมากม่วง ก็หลายในเมืองนี้ หมากขามก็หลายในเมืองนี้ ใครสร้างได้ไว้แก่มัน นะคะ ก็กล่าวถึงสภาพภูมิประเทศนะคะของสุโขทัยนะคะ ซึ่งอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสวนผลไม้ต่างๆนะคะ นิยมปลูกต้นไม้กันมากนะคะ มีปลูกหมากปลูกพลูต้นมะพร้าวนะคะ ต้นขนุนต้นมะม่วงนะคะ ต้นมะขามนะคะ มีอยู่มากมายเลยในเมืองสุโขทัยนี้นะคะ ใครปลูกก็คนนั้นก็ได้กินนะคะ ใครสร้างได้ไว้แก่มัน กลางเมืองสุโขทัยนี้มีน้ำตระพังโพยสีใสกินดี ดั่งกินน้ำโขงเมื่อแล้ง รอบเมืองสุโขทัยนี้ตรีบูรได้ 3,400 วานะคะ ก็บอกว่าในกลางเมืองเนี้ยนะคะก็มีสระน้ำที่ใสสะอาดตระพังโพยสีก็คือสระน้ำบ่อน้ำนั่นเองนะคะ มีความใสสะอาดดังกินน้ำโขงน้ำโขงก็คือแม่น้ำโขงนั่นเองนะคะรอบเมืองสุโขทัยเนี้ยจะล้อมรอบไปด้วยกำแพงเมืองที่มีทั้งหมด3ชั้นตรีบูรก็คือ นะคะป้อมปราการหรือว่ากำแพงเมือง3ชั้น 3,400 วาก็คือความยาวประมาณ 9.8 กิโลเมตรนั่นเองนะคะ บรรทัดที่2ถึงบรรทัดที่8จากภูมิประเทศไปแล้วนะคะก็จะกล่าวถึงเรื่องของประเพณีและศาสนานะคะ คนในเมืองสุโขทัยนี้มักทานมักทรงศีลมักโอยทาน นี่บอกคุณลักษณะสำคัญนะคะของชาวเมืองสุโขทัยว่าชอบทำบุญทำทานถือศีลนะคะพ่อขุนรามคำแหงเจ้าเมืองสุโขทัยนี้ทั้งชาวแม่ชาวเจ้าถ้วยป่วยถ้วยปัวถ้วยนางลูกเจ้าลูกขุนทั้งสิ้นทั้งหลายทั้งผู้ชายผู้หญิงฝูงถ้วยมีศรัทธาในพระพุทธศาสนา ทรงศีลเมื่อพรรษาทุกคน นะคะกล่าวย้ำอีกทีนะคะว่า ชาวเมืองสุโขทัยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านชาวเมืองชาววังทั้งหลายนะคะล้วนแล้วแต่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนานะคะ ทรงศีลเมื่อพรรษาทุกคนนะคะเมื่อออกพรรษากรานกฐินเดือนหนึ่งจึงแล้วเมื่อกรานกฐินมีพนมเบี้ยมีพนมหมากมีพนมดอกไม้มีหมอนนั่งหมอนโนนบริพารกฐินโอยทานแล่ปีและยิบล้านได้สูตรยัดกฐินถึงอะไรยิกนะคะอันนี้นะคะก็เป็นหลักฐานที่สำคัญอย่างหนึ่งเกี่ยวกับศาสนานะคะว่า มันมีการ ทำบุญกฐินกันช่วงออกพรรษานะคะเมื่อออกพรรษาก็จะมีการทอดกฐินถวายสังฆทานมีการจัดพานดอกไม้พานเงินพานทอง นะคะพนมเบี้ยพนมหมากก็คือมี พานเงินนั่นเองนะคะพนมหมากก็กรวยหมากพานหมากนะคะพานดอกไม้กรวยดอกไม้มีหมอนนั่งหมอนโนนหมอนโนนก็คือหมอนนอนนั่นเองนะคะไปถวายเป็นสังฆทานให้แก่วัดป่านะคะถึงอารายิกอารายิกก็คือวัดในป่าซึ่งในปัจจุบันนั้นนะคะเอาสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นวัดสะพานหินนะคะอันนี้ครูไม่แน่ใจนักเรียน ไปดูอีกทีหนึ่งนะคะใครเคยไปสุโขทัยน่าจะได้เคยไปเยี่ยมชมวัดสะพานหินซึ่งเป็นวัดป่านะคะอยู่บนยอดเขาสูงยังต่ออยู่ที่ประเพณีและศาสนานะคะ เมื่อเจ้าจักมาเวียงเรียงกันแต่อารายิก พูนเท้าหัวลานเท้าหัวลานก็คือ เต็มไปหมดเลยจนกระทั่งถึงหัวลานนะคะชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยพอมีงานฉลองกฐินนะคะก็ เข้ามาในเมืองกันเต็มไปหมดเลยนะคะเต็มพื้นเต็มลานหมดเลยดังบงคมกองนะคะ บงคมก็คือประโคมกองนะคะด้วยเสียงพาทย์เสียงพิณเสียงเลื้อนเลื้อนก็คือการเอื้อนการเอ่ยการขับเป็นทำนองนะคะเสียงขับก็คือการขับการร้องนั่นเองใครจักมักเล่นเล่นใครจักมักหัวหัวใครจักมักเลื้อนเลื้อนนะคะเมืองสุโขทัยนี้มีสี่ปากประตูหลวงเทียนย่อมคน เสียดกันเข้ามาดูท่านเผาเทียนเล่นไฟเมืองสุโขทัยนี้มีดั่งจักแตกก็ให้เห็นภาพนะคะว่าในช่วงเทศกาล ทอดกฐินนะมีการฉลองกฐินกันหลังจากที่กรานกฐินเสร็จแล้วนะคะ ชาวบ้านชาวเมืองก็แห่แหนกันเข้ามาในเมืองเพื่อที่จะมาดูการละเล่นดนตรีการขับร้องใครอยากเล่นใครอยากจะทำอะไรนะคะ ก็ทำได้นะคะอย่างสนุกสนานนะคะทีนี้นะคะมีประตูเนี่ยนะคะเป็นหลักฐานก็บอกว่ามีประตูใหญ่ทั้ง4ประตูนะคะทั้ง4ประตูก็คนก็แออัดยัดเยียดกันเข้ามาในนี้นะคะในเมืองนี้นะคะ ต่อไปกล่าวถึงศาสนสถานเมื่อพูดถึงประเพณีแล้วก็ศาสนาแล้วก็มาถึงศาสนสถานนะคะกลางเมืองสุโขทัยนี้มีพิหารพิหารก็คือวิหารนั่นเองมีพระพุทธรูปทองมีพระอัฏฐารสมีพระพุทธรูปมีพระพุทธรูปอันใหญ่มีพระพุทธรูปอันรามมีพิหารอันใหญ่มีพิหารอันราม คำว่ารามแปลว่ากลางนะคะในกลางเมืองสุโขทัยจะมีวิหารนะคะมีพระพุทธรูปใครเคยไปเที่ยว เมืองเก่ามั่งอุทยานประวัติศาสตร์ทั้งอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยแล้วก็อุทยานศรีสัชนาลัยนักเรียนจะเห็นว่า จะมีวิหารมีพระพุทธรูปอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะคะมีพระอัฏฐารสใครเคยเห็นไหมคะพระอัฏฐารสก็คือพระพุทธรูปนะคะที่ยืนนะคะที่ยืนใน วัดใหญ่ที่จังหวัดพิษณุโลกก็มีนะคะ ก็ อันรามีพระพุทธรูปอันใหญ่มีพระพุทธรูปอันรามก็คือมีทั้งองค์เล็กมีทั้งองค์กลางว่างั้นเถอะนะคะมีปู่ครูนิสัยมุตนิสัยมุตก็คือ พระภิกษุนะคะที่มีพรรษาครบ5พรรษาละมีเถรมีมหาเถรนะคะ ก็มี บรรดานะคะ พระมหาเถรนะคะพระอธิการนะคะพระสงฆ์ต่างๆนะคะมานะคะมา ร่วมในช่วงศาสนพิธีนี้ด้วยนะคะแล้วก็จำพรรษาอยู่ที่ ศาสนสถานต่างๆที่ว่ามานะคะเบื้องตะวันตกเมืองสุโขทัยนี้มีอะไรยิกพ่อขุนรามคำแหงกระทำโอยทานแก่มหาเถรสังฆราชปาดเรียนจบปิฎกไตรหนละวะกว่าปู่ครูในเมืองนี้ทุกคนลุกแต่เมืองศรีธรรมราชมา นะคะในด้าน ในด้านทิศตะวันตกนั้นนะคะก็จะมีวัดนะคะมีวัด นะคะวัดป่า ซึ่งครูได้บอกไปเมื่อกี้ว่าน่าจะเป็นวัดสะพานหินนะคะอันนี้ครูไม่ได้สันนิษฐานเองนะคะครูดูตามอ่านตามตำรามานะคะ พ่อขุนรามคำแหงเนี่ยก็จะทำการถวายสังฆทานแก่พระมหาเถรสังฆราชนะคะที่จำพรรษาอยู่ตามวัดตามวิหารต่างๆนะคะซึ่งในหนึ่งในนั้นนะคะก็จะมีปู่ครูหรือว่าพระอธิการนะคะพระสังฆการนะคะที่มาจากเมืองนครศรีธรรมราชก็มีมานะคะลุกแต่เมืองก็คือมาจากเมืองนะคะ ต่อมานะคะ ยังอยู่ที่ศาสนสถานนะคะในกลางอารัญญิกมีพระหารอันมนใหญ่สูงงามแก่กลม แก่กลมก็คือ สวยงามนะคะมากที่สุดนะคะมีอัฏฐารสอันหนึ่งลุกยืนเบื้องตะวันออกเมืองสุโขทัยนี้มีพิหารมีปู่คูมีทะเลหลวงมีป่าหมากป่าพลูมีไร่มีนามีถิ่นมีบ้านใหญ่บ้านเล็กมีป่าม่วงมีป่าขาม ดูงามดั่งแกล้งแต่ง อันนี้เป็นข้อความจารึกนะคะด้านที่2บรรทัดที่23จนถึงด้านที่3บรรทัดที่1นะคะมีพิหารอันมนใหญ่สูงงามแก่กลมก็คือมีวิหารที่สร้างคร่อมเอาไว้ในลักษณะรูปกลมๆคล้ายสุเหร่านะคะปัจจุบันนี้นะคะเราไม่เห็นลักษณะแบบนั้นแล้วแต่สิ่งที่เรายังเห็นอยู่ก็คือยังมีพระอัฏฐารสนะคะแต่วิหารนั้นน่ะวิหารนั้นก็ได้ถูกทำลายไปแล้วนะคะในกลางเมืองนะคะก็มีทะเลหลวงทะเลหลวงคืออะไรทะเลหลวงก็คือหลวงก็คือ แอ่งน้ำที่ใหญ่ๆนั่นแหละนะคะปัจจุบันนี้นักเรียนไปสุโขทัยนักเรียนจะเห็นนะคะทางไปทะเลหลวงทะเลรูปหัวใจนะคะ ต่อมานะคะ รอบๆเมืองสุโขทัยหรือภายในเมืองสุโขทัยเนี่ยก็อุดมสมบูรณ์นะคะมีป่าหมากป่าพลูอย่างที่ปรากฏมาแล้วในด้านที่หนึ่งว่ามีความอุดมสมบูรณ์เรือกสวนไร่นาบ้านเล็กบ้านใหญ่เยอะไปหมดซึ่งถือว่าเป็นเมืองที่สวยงามดูงามดังแกล้งดังแกล้งก็คือ ดังตั้งใจนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นข้อความสั้นๆนะคะในด้านที่2ซึ่งกล่าวถึงอะไรบ้างกล่าวถึงศาสนานะคะกล่าวถึงศาสนสถานที่สำคัญนะคะแล้วก็อันนี้เป็นตัวอย่างข้อความในศิลาจารึกด้านที่2นะคะในศิลาจารึกด้านที่2แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปที่3ซึ่งเป็นคำอ่านศิลาจารึกด้านที่1ด้านที่3ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ